สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดการประชุมหารือแนวทางร่วมกับหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีสนับสนุนข้อมูลข่าวสารนำเสนอสู่สาธารณะ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิการองศาสตราจารย์ดรสมหมายผิวสะอาดรักษาการในตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมหารือแนวทางการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภายในมทรธัญบุรีเพื่อเผยแพร่ทางสื่อวิทยุกระจายเสียงและสื่อออนไลน์ของสถานีวิทยุกระจายเสียงมทรธัญบุรีโดยมีรองศาสตราจารย์ดรกุลกนิษฐ์ทองเงาผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงมทรธัญบุรีผู้บริหารคณาจารย์และผู้แทนจากหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยเข้าร่วมณห้องประชุมราชพฤกษ์คณะวิศวกรรมศาสตร์มทรธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีสถานีวิทยุกระจายเสียงมทรธัญบุรีได้จัดการประชุมในครั้งนี้ขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจแนวทางกระบวนการในการนำข้อมูลความรู้ต่างๆของมทรธัญบุรีสู่การนำเสนอผ่านรายการหลากหลายรูปแบบเป็นการเชื่อมโยงความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆภายในมหาวิทยาลัยอันเป็นส่วนสำคัญที่จะสนับสนุนการเผยแพร่ข่าวสารให้กับสถานีวิทยุเพื่อสร้างการรับรู้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่สาธารณชนได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพสำหรับสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีดำเนินการภายใต้อัตลักษณ์ Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้สร้างคุณค่าสู่สาธารณชนและการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยสามารถติดตามข่าวสารรายการทั้งหมดของวิทยุราชมงคลธัญบุรีได้ที่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Facebook เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช YouTube และ TikTok RMUTT Radio